โอ้ย มาที่นี่ไม่เคยสู้กับบอสเลย สักหน่อยละกัน กัน พร้อมอะไรพร้อม สักหน่อยละกัน ยังไม่เคยสู้เลย สู้หน่อย ไม่เคยจริงๆ ไม่เคยจริง เอาละ ผมพร้อมละ โอ้ ลาวา เฮ้ย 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 เจ็บ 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 โอ้โห มาถึงก็จะตายแล้วเหรอ ป่า ไม่อยากตายหรอก ไม่ยอมหรอกนะ ใครจะไปยอม นี่มันบั๊กอะไรอีกนะฮะ มันต้องเป็นวิหารเนาะ พ่นพิษทุกคน มันกระจอกนี่หว่า อะไรอะ อะไร ต้านพิษ ต้านพิษ นี่น่าจะต้านพิษอยู่ครับ ไปไกลๆ อุ้ย โอ้ย มาดิ มา ติดพิษไป ติดพิษไปซะ ติดพิษไปซะ โอ้ย มาดิ มาดิ กลัวเหรอ กลัวเหรอ เอ้ย ฟ้าผ่า โอ้ย โอ้ย ตาย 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 ตายไปซะ เฮ้ย อุ๊ย มันพ่นพิษทุกคน มันพ่นพิษได้ เฮ้ย เจ็บ มาดิ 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 คิดว่ากลัวเหรอ กลัวเหรอ เฮ้ย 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 พิษ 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 อุ้ย มันพ่นพิษ พ่นพิษเด้อ กลัวหรอก มาดิ มาดิ อุ้ย พิษ ไม่โดนหรอก ไม่โดน ไอ้กระจอกอยู่นะ โอ้โห เหมือนมันกระโจนหรือว่าพ่นอะไรออกมา เมื่อกี้ผมปลิวนะ ผมปลิวอะ มันเข้าใกล้มันไม่ได้เลย มาดิ มาดิ สายฟ้าไปกิน โอ้ย เจ็บ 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 พิษ พิษ กิน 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 ต้านพิษ ต้านพิษ ไป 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 ยึบ ยึบ นี่ นี่ มาดิ ไม่กลัวหรอก ไม่กลัว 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 โอ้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  ไหน มาเหรอ มาดิ ไม่กลัวหรอก แค่นี้เอง ยึบ ทาไปกิน อึ๊บ อันนี้อยากเผือกเนี่ยนะ อยากเผือก ได้ขวาน ได้ขวาน มาดิ อุ๊ย ขวานทำ damage ได้ด้วย ว้าว กระจอก กระจอกดิ ไปกิน กระจอกนะ ไอ้กระจอก พิษไปกิน รู้ถึงพลังพิษ เฮ้ย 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 พิษทำอะไรมันไม่ได้อยู่นะ เฮ้ย โอ้โห แพ้ธาตุพิษของตัวเอง ตายซะ ยังไม่ตาย โอ้ย ขอปิดฉากก่อน ขอปิดฉากเลยแล้วกันนะ เอานะ สาม เฮ้ย ไปไหน นี่ ดาบอะไรอะ ดาบขนนก ก็ได้อัญมณีโบราณ แล้วก็ได้หินสายฟ้า เฮ้ย ขนนก 12 เป็นไงล่ะ เฮ้ย ฝนตก อย่าละ ใส่เกราะเหล็กไม่ได้ เดี๋ยวจะโดนฟ้าผ่าเอา แล้วกล่องอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่กลางฝนดิ จะโดนฟ้าผ่าไหม แล้วเขาบอกว่าถ้าใส่ชุดเกราะเหล็กในป่าดงดิบมันจะโดนฟ้าผ่าเว้ย ฮัลโหล ฟ้าผ่าอยู่ไหน เฮ้ย ว้าย เกือบ อะไร ตายซะ สองหน้า เฮ้ย ไอ้นั่นอยากเผือก ไอ้นั่นอยากเผือก มีการอยากเผือก โอ้ ป่าบ้าจะฮะ จบแค่นี้เหรอ จุ๊บปะจุ๊บปะเชฟ แล้วกล่องอยู่ไหน กล่องเรา ไม่ใช่ว่าโดนเผาไปแล้วนะ เฮ้ย ไหนๆ มาแล้วก็สำรวจกัน เป็นไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้เนี่ย นี่ เป็นไอหินเรืองแสง แล้วก็มีวัตถุโบราณ จริงๆ มันเป็นพีระมิดนะ อยากเผือก โอ้โห ทีตายเลย เดียวตาย เฮ้ย อย่า อะไรฮะ อยากเผือก โอ้โห ทีเดียวตายเลย นี่คือพลังของการฆ่าบอสได้เหรอ หรือว่าอะไร อะไรวะเนี่ย ผมฆ่าได้หมดเลยอะ อะไรอะ มีตัวตรงกลาง แพะตัวตรงกลางดิ ชุบ อุ๊ย อุ๊ย ตก ตก กิน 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 โอเค โอเค เราไปหาตัวตรงกลาง ฮัลโหล ปึ๊บ เอ้ย เอ้ย อะไร อะไร จะหมุนอะไร โอ้โห ฆ่าทีเดียวตายเลย มันเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชม ปึ๊บ เหยียบหน่อยละกัน เหยียบเล่นหน่อย บึ้มเลย ชุบ บึ้มดิ บึ้มแค่ตรงนั้น เปิดนั่นนะ เฮ้ย อะไร อะไร อะไรฮะ อะไรฮะ อะไร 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 หืม โอ้ ขี่หมาป่ามาด้วย อะไรฮะ โอ้โห อะไรฮะ อะไร อะไร เอ้า วิ่งหนีดิ กระจอกนี่หว่า ก็ได้ของมาเป็นของดีเป็นพอสมควรนะ ว่าไอ้ปีกเนี่ย เราสามารถเอามาเป็นคราฟแบบ มาคราฟเป็นปีกได้ ปีกขนนกอะ ปีกขนนกอะ ที่มันสามารถบินได้ทุกคน เดี๋ยวผมขอตัดไม้ก่อน จะทำตัวอย่างให้ดู ดีนะได้ขวานมาด้วยเนี่ย ตบขวานมาด้วยเพราะสิ่งนี้ ขวานนี่บอกเลยว่าฆ่างูขนนกได้ง่ายอยู่ ขวานนี่ก็โหดนะ แต่ต้องกระโดด กระโดดใส่ มันจะโหด เพราะว่ามันจะเพิ่ม damage นี่ไงทุกคน มัน craft ได้ มันใช้เก้าอัน แล้วก็ใช้กระดูกกระสุนอีกหกอัน แล้วก็ใช้ทองแท่งอีกเก้าอันนะ ของปลา อู้ นี่ไง คริสตัล คริสตัล โอเค ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปสั้นๆ แค่นี้ บ๊ายบาย